สมอพรมยับยั้งเชื้อโรค สั่งซื้อได้ที่ Line ID @smallthatmatters ฟินดี้หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ
ช่วงคอลัมนิสต์ของเจาะใจครับวันนี้เป็นคุณอุ๋ยบุดดาเบลสและคุณเอ๋นิ้วกลมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงๆสองท่านเนี่ยทิศทางของการหาเรื่องมาเล่าเนี่ยเหมือนกันเลยนะ
อ๋อเหรอครับ
คือปรัชญาความเชื่อศาสนาแล้วก็วิทยาศาสตร์
อื
มักจะรวมเรื่องแบบนี้ไว้
ม
ไม่เห็นด้วยครับ
ทำไมครับ
ผมว่าของผมดีกว่าทุกคนครับ ของผมดีที่สุดแล้ว
<laughs>
วันนี้คุณรู้ว่าคุณมาแปลกๆตั้งแต่เข้ารายการแล้วเนี่ยเขาแบบเขาล่าเริงผิดปกติเขาอะไรก็ไม่รู้
ครับ <laughs> ของผมดีกว่าทุกคนครับ
พลังล้นพลังล้น
พลังล้นมากอ่ะไม่รู้อะไร
ไม่ผมมั่นใจว่าเรื่องที่ผมพูดดีกว่าทุกคนจริงๆ
นี่
อ่ะ
นี่มันมีคุณภาพครับ
มาดูกัน
อ้าวดูพร้อมพิสูจน์ครับ
ครับเริ่มจากเรื่องวันนี้เลยครับ
เรื่อง narcissistic ครับมันมาจากคำว่า Narcissus เทพเจ้ากรีกครับ เป็นโรคหลงตัวเองจนตายครับ
อื
<laughs> นี่แหละครับ
ม
อ๋อที่ทำเนี่ย กำลังจะแบบมันเป็นอะไรของมัน
ปูปูปูมาปูมา
ใช่ครับใช่ครับ
คือปูให้รู้ว่า narcissistic
อืม
ครับ
เป็นโรคชนิดหนึ่ง
ใช่ครับเขาเรียกว่า narcissistic personality disorder คนที่เป็นอาการแบบนี้คือคนที่เป็นโรคหลงตัวเองมากๆที่มหาวิทยาลัยที่โบซาโนที่อิตาลีนะครับเขาทำการวิจัยเอา
อืม อืม
CEO ในหลายๆบริษัทในอิตาลีครับมาดูแล้วก็ให้ทำ test ว่า CEO 100 กว่า 170 กว่าชีวิตเนี่ย
อืม
มีใครเป็นอาการนี้ไหม
อืม
ปรากฏว่าจำนวนสูงมากครับเขาบอกว่าคนที่มีบุคลิกลักษณะมีความมั่นใจโอเวอร์มากๆอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าเราเก่งกว่าคนอื่นเราทำได้ดีกว่าคนอื่น
อืม
อืม
แล้วเราทำอะไรก็ไม่ผิดต่อให้ผิดก็จะมีเหตุผลมีข้อแก้ตัวให้ตัวเองไม่รู้สึกผิด
อืม อืม
อืม
คนพวกนี้จะไปได้ดีในหน้าที่การงาน
อืม
อ่า
อีกการทดลองหนึ่งเขาให้คนที่มาทดลองทำข้อสอบนะครับคนที่คิดว่าตัวเองทำคะแนนได้ดีกว่าความเป็นจริงเนี่ย
อืม
เขาให้ไปทดลอง สัมภาษณ์งานแล้วก็ให้อาสาสมัครอีก900คนเนี่ยนั่งดูวิดีโอคนเหล่านี้สัมภาษณ์งาน
อืม
ปรากฏว่าทุกคนที่ดูเนี่ย จะรู้สึกว่า คนเหล่านี้ มีความสามารถเก่ง
เก่ง
อืม
น่ารับเข้ามาทำงานน่ารับมาเป็น CEO น่ารับมาได้ตำแหน่ง
คือพอเชื่อว่าตัวเองเก่งเลยดูเก่งจริงๆไปเลยอืม
ใช่ครับ ทั้งที่ผลทดสอบที่ให้ทำตอนแรกเนี่ยคะแนนมันไม่ได้สูงเท่าที่คนพวกนี้มั่นใจในตัวเองเลย
อืม
คนสมัครงานต้องการจะบอกเจ้าของคนจ้างว่าฉันน่ะเก่งแต่คราวนี้คนที่หลงตัวเองมันได้เปรียบเลยเพราะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ในใจมันคิดจริงๆว่าก็เก่งจริงๆไม่ได้ที่
เขาสะกดจิตตัวเอง
อืม
พูดเนี่ยไม่ได้
ได้
ใช่
โกหก
ใช่ครับ
ผมว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าพอเรารู้สึกว่าตัวเองเก่งแล้วเราแสดงออกบ่อยๆอะครับ
อืม
แล้วคนยอมรับเราเนี่ย
อืม
เราก็ยิ่งตอกย้ำตัวเองเข้าไปอีกว่าเออก็กูก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าแล้ว
ไม่ ใช่ ใช่ใช่
อ่า
ก็ทำไปอีกมั่นใจขึ้นอีกอะฮะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วอันนี้จะเป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งของคนที่เป็นโรคนี้คือถ้าเมื่อไหร่ที่เขาโดนทำให้เสียหน้าเนี่ย
อ
อ่า
เขาจะโกรธมาก
า
อ่า
ๆเพราะว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนแบบโดนเปิดเผยความจริงอ่ะ
อ่า
ซึ่ง ไอ้โรคเนี้ยถ้าแบ่งมันเป็นเหมือนสเปกตรัมเป็นแบบเข้มไปอ่อนนะครับ เราไม่ได้บอกว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับ มันจะมีคนที่เป็นหนักๆเลย
อ่า
อื
กับคนที่เป็นน้อยมากๆ
ม
คือเราทุกคนอาจจะมีความแบบนั้น
มีความเป็นอยู่บ้าง
อืม
อยู่บ้างมากน้อย
ใช่
แต่คนที่เป็นหนักๆเนี่ยพอฟังดูแล้วเฮ้ยเป็นมันก็ดูดีนะ
อืม
เจริญก้าวหน้า
มั่นใจในตัวเอง
เจริญก้าวหน้าที่การงานด้วย แถมในงานวิจัยเขาบอกว่าคนพวกนี้จะมีความสุขกว่าคนอื่นด้วย เพราะว่าเขาไม่รู้สึกผิด
อืม
เออว่ะ
ต่อให้บอกว่าเขาผิด เขาก็จะมีเหตุผลหรือข้อแก้ตัวที่มาอ้างว่าเหตุผลมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ใช่ความผิดเขาเป็นความผิดคนอื่น
อืม
ทีนี้เราบอกว่าเอ้ยแล้วมันดีแล้วทำไมเราถึง มาบอกว่ามันเป็นโรคหรือเป็นเรื่องที่แบบ
เออทำไมเรียกว่ามันเป็นเหมือนการป่วย
เพราะว่าคนที่อยู่รอบตัวเนี่ยครับจะมีความทุกข์ทรมานกันหมดทุกคน
อืม
นึกภาพลูกที่มีพ่อแม่เป็นแบบนี้
โอเค
อืม
ลูกน้องมี
หัวหน้าเป็นแบบนี้
หัวหน้าเป็นแบบนี้ ประชาชนที่มีผู้นำประเทศเป็นแบบนี้ ทุกคนก็จะรู้สึก suffer หมด เพราะว่าเขาไม่เคยยอมรับข้อผิดพลาดตัวเองเลย
อืม
แล้วก็คนพวกนี้จะใช้วิธีมันใช้ศัพท์ว่า gaslighting อะครับคำนี้มาจากชื่อภาพยนตร์สมัยปี 1944 ครับ เป็นเรื่องที่ พระเอกพยายามจะฮุบสมบัติเมียตัวเอง โดยใช้วิธีพูดให้ภรรยาจนภรรยาคิดว่าตัวภรรยาเอง
อืม
มีอาการผิดปกติทางจิต เช่นแอบไปหรี่ตะเกียง
อืม
เราก็บอกว่าไม่ได้หรี่เธอรู้สึกว่ามันมืดลงไปเองเธอคิดไปเอง
อื
อ๋อ
เอาของภรรยาไปซ่อน
ม
เราก็บอกว่าเธอเป็นคนทำ
อืม
เธอหาไม่เจอเอง
ของหาย เธอหาไม่เจอเอง เป็นความผิดเธอเป็นความผิดเธอ เนี่ยครับเป็นการโยนความผิดสะกดจิตให้เขารู้สึกด้อยค่าในตัวเอง
แปลว่าบุคคลที่อยู่รอบรอบรอบคนพวกนี้จะเจอแบบนี้ตลอดเวลา
ครับ ใช่ครับ อย่างเช่น พ่อแม่ที่รักลูกแบบมี condition เช่น ถ้าเธอสอบไม่ได้ที่หนึ่ง
อืม
ถ้าเธอเรียนไม่เก่ง ถ้าเธอเป็นคนไม่มีระเบียบ เธอจะไม่ได้รับคำชม ฉันจะไม่รักเธอ พ่อไม่รักนะ แม่ไม่รัก แล้วเด็กที่โดนเติบโตมาแบบนี้ก็จะมีอาการนี้ส่งต่อ
โอ
โดย
อ๋
้
อัตโนมัติ ซึ่งบอกเป็นโดยกำเนิดเนี่ยประมาณ
อ
20%บวกการเลี้ยงดูอีก 80%แล้วถามว่า
อืม
จะแก้ปัญหากับคนที่เป็นแบบอาการหนักๆแบบนี้ยังไงเนี่ย
อา อืม
นักจิตบำบัดหรือจิตแพทย์เนี่ยบอกว่าคนที่เป็นแบบสเปกตรัมแบบสูงสุดเป็นเต็มขั้นนะครับ ไม่มีทางรักษา
อืม
เพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นพวกคุณต่างหากที่มองว่าผมผิดปกติ
อืม
เออว่ะ
แล้ววิธีเดียวที่จะอยู่กับคนอย่างนี้ได้ออกห่างให้ได้มากที่สุดอยู่ด้วยเท่าที่จำเป็นใช่ครับ
อ๋อคือหนีไปเลย
อืม
อ๋อ
มีกระทั่งคำปรึกษาที่บอกถ้าพ่อแม่เป็นแบบนี้ว่าก็ลูกห่างเขาให้ได้มากที่สุดเจอเท่าที่จำเป็น
อืม
อ่า
เพราะไม่งั้นคุณก็จะถ้าปรับจิตใจตัวเองไม่ได้ จะกลายเป็นซึมเศร้าในวันหนึ่งเพราะจะรู้สึกว่าเรามันไร้ค่าเรามันไม่ดี
ใช่
อืม
เราเป็นลูกที่ไม่ดีสักทีเพราะฉะนั้นการที่จะปรับตัวอยู่กับคนนี้ได้ต้องมีสติมากพอมีข้อมูลพิสูจน์ว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ความผิดเราซะหน่อยแต่ถ้าเราไปเชื่อคำพูดเขาทั้งหมดทุกวี่ทุกวันทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันจะกลายเป็นเรารู้สึกเป็นทุกข์แทนเพราะเบื้องลึกคนพวกนี้เนี่ยที่ดูแสดงออกว่ามั่นใจมากๆเนี่ยข้างในเขาเปราะบางมากนะครับเหมือนที่บอกว่าเวลาเขาโดน ทำให้เสียหน้า
อืมใช่
เขาจะรับไม่ได้อย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อโปรเทคตัวเองไว้ด้วยภาพภายนอกที่
อืม
ก้าวร้าวดุดันกูเก่งโชว์ความสามารถตลอดเวลา
อืม มันก็มีคนที่ตั้งข้อสังเกตว่าในโลกยุคที่มีโซเชียลมีเดียเนี่ย คนที่มีบุคลิกแบบนี้เนี่ยยิ่งมีโอกาสที่จะโดดเด่นขึ้นมา
จริงครับ
อ่าจริงจริงมัน
เพราะว่าพอคุณมั่นใจแล้วคุณมีแพลตฟอร์มของตัวเอง
มีเวทีให้เล่นไง
ใช่ครับคนก็สามารถที่จะเข้าไปสนับสนุนคุณสนับสนุนความคิดคุณแล้วคุณก็ยิ่งตอกย้ำ
ใช่ครับใช่ครับ อืม อืม
ความมั่นใจในตัวเองของคุณเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีก
ใช่เลยครับอย่างที่พี่เอ๋บอกครับเพราะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันทำให้คนเหล่านี้ยิ่งอยู่ในสปอตไลท์ยิ่งได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆแล้วพอคนเห็นว่าเฮ้ยทำอย่างนี้แล้วมันเป็นเส้นทางที่ทำให้เขามีตัวตนได้รับผลตอบรับที่ดีทั้งเงินทองชื่อเสียงตามมาทุกคนก็อยากเดินทางนี้
อืม อืม แต่ผมสนใจที่อุ๋ยบอกว่าเขาดันมีความสุขด้วยนี่สิครับ
ผมว่ามันสุขแค่ตอนนี้แหละแต่ว่าระยะยาวลึกๆในใจผมไม่เชื่อว่าคนแบบนี้มีความสุขใช่
อืม เนอะเพราะต้องมีความเหงาอยู่ลึกๆเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็บั้นปลายมันไม่มีอะไรจีรังว่าสิ่งที่คุณหลอกเขาไว้ จะหลอกได้ตลอดไปด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับอืม
มันต้องมีมุมที่เขาเปราะบางอยู่ข้างในเพราะถ้าเขาไม่เปราะบางจริงเขาต้องกล้าเปิดเผยข้อเสียคนติได้เตือนได้คือคนพวกนี้เป็นคนเตือนไม่ได้ครับว่าง่าย
ทำใจไว้นะครับเพราะฟังดูจากทั้งหมดเนี่ย จะเจอเยอะขึ้น
ๆใช่ครับ
ในชีวิตคุณไปทำงานไปโรงเรียนไปอะไรคุณต้องเจอคนแบบนี้แหละจะน้อยจะมากแค่นั้นเอง
มีอยู่9ข้อนะครับที่เขาบอกว่าถ้าเราอยากตรวจสอบว่าเราเป็นหรือเปล่าข้อแรกรู้สึกว่าในโลกนี้เราสำคัญที่สุด
อืม
สอง
ทำอะไรก็เทพไปหมดคือ
โอ้โห
ถ้าสมมุติผมร้องเพลงเนี่ยผมร้องดีที่สุดแล้วไม่มีใครร้องดีเท่าผม
เทพที่สุด สาม
ไม่มีใครเข้าใจ ระดับเทพด้วยกัน
ฉันเลย โอ้โห
อ
เพลืงออกมาโอ้ฟังแล้วไม่พอหูมึงไม่ถึง
ม
สี่
ข้อ4นะครับเท่ที่สุดในโลก คือรสนิยมเราดีกว่าคนอื่นใช่รสนิยมเราดีกว่าคนอื่น
ฉันดูดีที่สุดในโลก ห้า
แล้วก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้เวลาทำอะไรผิดคิดว่าไม่มีใครทำอะไรเราเอาผิดเราได้อย่างที่6คือชอบใช้คนอื่นไม่ค่อยลงมือทำเองใช้แหลกใช้แหลกชี้นิ้วสั่งอย่างที่ 7คือคนอื่นจะเป็นยังไงไม่สน
เจ็ด
ไล่คนออกได้เลยไม่สนแบบไม่มีเอมพัตตีเลยครับไม่มีความเห็นอกเห็นใจคน
แล้วเขาจะเป็นยังไงไม่เกี่ยวกันเหรอ
ไม่สนใช่ครับเอาความสำเร็จตัวเองเป็นที่ตั้ง
แปด
ข้อ8คือ มักจะอิจฉาคนอื่นเวลาเห็นคนอื่นได้ดีคิด
อุ้ยมันไม่ดีจริงหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็คิดว่าคนอื่นต้องอิจฉาเรา
อืม
ครับ
สุดท้าย
ส่วนข้อสุดท้าย มันเป็นรสนิยมของเราอย่างเงี้ยถ้าเราคิดว่ามันไม่ถูกใจรสนิยมเราจะมองว่านั่นเป็นเรื่องที่ผิดเรื่องที่ไม่ดีคือตัดสินได้เลย
อืม อืม
ว่าเป็นนอมของโลกเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่พูด
ก็ฟังดูง่ายๆครับคนที่คิดว่าตัวเองเป็น ศูนย์กลางสุริยะจักรวาล
อืม
ทุกอย่างหมุนรอบตัวฉัน
เขาบอกว่าถ้าเนี่ย9ข้อถ้าเป็น5ใน4เนี่ยคุณเรียกว่าเป็นโรคแล้วล่ะเป็น
มีโอกาส
personality disorder แต่ถ้านิดหน่อยคือเรามีได้ทุกคน1ใน9ข้อนี้ความ
อืม
ก็แล้วกัน
มั่นใจมีเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าอย่าให้มากเกินไป
ครับ เอาไปพิจารณากันแล้วก็หาหนทางว่า อย่าให้เราหรือคนในครอบครัวเราต้องเจอแบบนี้แล้วกัน
ครับ
นะครับขอบคุณครับคุณอุ๋ยครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับทำไมเวลาเราเจอคนขับรถไม่ดีคนมักจะขับรถไปเทียบเพื่อดูหน้าคนขับรถคนนั้นน่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อ
เขาขับไปดูทำไมครับ
มันทำได้อย่างเดียวครับสำหรับผมนะมันคือมันดูหน้าได้อย่างเดียวอ่ะเพราะว่ารถกำลังวิ่งอยู่จะให้แบบเปิดกระจกโตมายังไงครับคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงมาแบบไหนแบบมันก็ไม่ได้ไง
ไม่แต่มันเป็นไปได้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเรามองอ่ะเพราะเราอยากรู้ว่าเหตุผลเขาคืออะไร
ตอนผมเห็นก็อย่างนี้แล้วผมไม่ได้โมโหนะแต่ผมก็แค่แบบ
อืม
โง่เฮงยังไงถึงทำได้
อ๋อมิน่าส่วนใหญ่คนถ้าขับรถมาดูผมครับ <laughs>